ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si ของเราด้วยนะคะ ตอนที่ 27 เดิมพัน ในวิสัยทัศน์ทุกการเคลื่อนไหวของฉินเฟิงในวิดีโอช่างปราดเปรียวและพรั่งพราวไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆ โปรดรอสักครู่เดี๋ยวกระผมจะไปนำรางวัลมาให้ท่านทันทีต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ เจ้าหน้าที่เอ่ยศัพท์ที่ให้ความเคารพแก่เขาโดยไม่รู้ตัว เฮ้เฮ้ที่พูดนั่นหมายความว่ายังไงกันจะบอกว่าที่เจ้าหนูนี่ฆ่าสัตว์ร้ายไปมากมายเป็นความจริงอย่างนั้นหรอ ทหารรับจ้างที่ยืนอยู่ข้างหลังฉินเฟิงกล่าวด้วยความไม่พอใจ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เชื่อเลยโดยสิ้นเชิง เครื่องจักรไม่มีทางผิดพลาดทุกอย่างได้รับการตรวจสอบแล้วและมันเป็นเรื่องจริง ฉันไม่เชื่อหรอก เขาคงเป็นเด็กของพวกเจ้าหน้าที่อาวุโสในกองทัพของคุณล่ะสิ ถึงได้แอบเพิ่มคะแนนล่าให้ ใช่ มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ บิดาเกลียดคนที่ทำแบบนั้นที่สุดทุกอย่างมันต้องโปร่งใสแฟร์ๆกันสิ หลายคนปฏิเสธที่จะเชื่อและเริ่มโวยวาย ไอ้หนุ่มนี่ยังเด็กอยู่ชัดๆแล้วมันจะไปมีความแข็งแกร่งมากมายขนาดนั้นได้ยังไง อีกอย่างดูสภาพมันสิไม่เห็นจะได้รับบาดเจ็บอะไรเลย ทุกคนรู้สึกว่า ยิ่งพูดก็ยิ่งคล้ายกับค้นพบความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้นการตรวจสอบจำนวนการเสียชีวิตของสัตว์ร้ายจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆตายเท่าไหร่ก็เท่านั้นนี่หมายความว่าหากจู่ๆมีใครบางคนเล่นกงฉกฉวยแต้มสังหารเกินกว่าที่ควรคนอื่นๆก็ย่อมจะได้แต้มสังหารน้อยลงเป็นธรรมดากล่าวได้ว่ารางวัลของพวกเขาถูกฉกฉวยไปโดยฉินเฟิง ทุกคนเพิ่งจะสังหารสัตว์ร้ายมาร่างกายจึงฟุ้งไปด้วยกลิ่นอายสังหารทั้งหมดตรึงมันลงบนร่างของฉินเฟิง ทว่าสีหน้าของฉินเฟิงแท้จริงกลับไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อย เจ้าหน้าที่อยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเริ่มบังเกิดความลังเลมองฉินเฟิงด้วยความหวาดกลัวนั่นเพราะเขาได้ดูวิดีโอมาแล้วและทราบดีว่าฉินเฟิงแข็งแกร่งเพียงใด ท่านครับถ้าไม่รังเกียจได้โปรดยอมให้เล่นวิดีโอนี้ต่อหน้าทุกคนจะได้หรือไม่ ฉันรังเกียจ ฉินเฟิงปฏิเสธข้อเสนอโดยตรง ผลลัพธ์ของการต่อสู้น่ะเป็นเรื่องปกติแล้วทำไมเขาถึงต้องส่งวิดีโอการต่อสู้ของตนให้คนอื่นดูด้วยเพียงเพราะพวกมันเกิดคำถาม แต่สำหรับอีกฝ่ายเมื่อได้ยินคำนี้ของฉินเฟิงก็ทราบได้ทันทีว่าไอ้หนูนี่คงเล่นตุกติกอะไรแน่ๆแบบนั้นไม่ได้ พวกเราต้องการคำอธิบาย ถูกต้อง พวกเราจะปล่อยมันไปแบบนี้ไม่ได้ไม่ว่าใครก็ไม่มีสิทธิ์มาเล่นไม่ซื่อในชุมชนทางตอนเหนือ ช่วงเวลานี้บริเวณโดยรอบเริ่มเกิดเสียงกระซิบกระซาบ ฉินเฟิงแส่แยะยิ้มคุณต้องการให้ผมอธิบายอะไรการต่อสู้ในวิดีโอของผมเป็นเรื่องจริง ถ้าคุณสงสัยว่ามันโกหก ผมก็คงจะห้ามคุณไม่ได้เอาอย่างนี้เป็นไง พวกเรามาเดิมพันกันสักตั้ง แกอยากจะเดิมพันอะไรหนึ่งในคนเย่อหยิ่งที่ยืนอยู่หลังฉินเฟิงตะโกนขึ้น เดิมพันกันด้วยวิดีโอการต่อสู้ของผม ผมจะให้เจ้าหน้าที่ส่งมันให้พวกคุณแต่ละคนแยกกันดูถ้ามันเป็นจริงคุณทั้งหลายต้องมอบเงินมาให้ผม100,000 เหรียญ แต่ถ้ามันไม่จริง ผมก็จะมอบเงิน100,000 เหรียญให้พวกคุณ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หนูอย่ามาขู่กันดีกว่าฉันไม่เชื่อแกหรอกได้เลย ฉันรับเดิมพัน ฉันด้วยขอเดิมพันด้วย ใครบ้างจะไม่อยากได้เงินฟรีๆคอยดูเถอะเจ้าหนูฉันจะรีดเงินแกให้กระเป๋าแห้งไปเลย หลายคนเริ่มตะโกน บางคนพอได้ยินเรื่องเดิมพันก็สงบปากสงบคำลงทันทีไม่คิดที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมใดๆ เพราะถึงยังไงในฝูงชนก็ยังมีคนที่จดจำฉินเฟิงได้อยู่เหมือนกัน ท้ายที่สุดแล้ว ฉินเฟิงอยู่ที่นี่มาตั้ง 4-5 วันและหลายๆทีมก็เห็นว่าฉินเฟิงนั้นร่วมมือกับเสี่ยวจริง แม้พวกเขาจะไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาแต่ก็ยังมีความคลางแคลงใจ เพราะอย่างไรเสียภายในวันเดียวกันที่ฉินเฟิงสามารถสังหารงูชายแดนได้มากกว่า 40-50 ตัวมันยังเป็นสิ่งที่พอเข้าใจได้แต่ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงด้วยสภาพอากาศที่ย่ำแย่ขนาดนี้กลับสังหารหนูยักษ์ย้ายไปกว่า 500 ตัวโดยไม่บาดเจ็บใดๆบอกได้เลยว่ายากนักที่จะเชื่อ แต่ตอนนี้มองไปยังท่าทีของฉินเฟิงแสนจะสุขุมในหัวใจของพวกเขาก็เริ่มเต้นระรัว นี่อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ รบกวนขอใช้บัญชีของคุณด้วยฉินเฟิงหันไปมองเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่พยักหน้าอย่างรวดเร็วเข้ากระจ่างแก่ใจดีว่าการเดิมพันนี้ฉินเฟิงย่อมคว้าชัยชนะและบุคคลนี้ทรงพลังอย่างแท้จริงทำให้เขารู้สึกชื่นชม หากต้องการเดิมพันพวกคุณจะต้องวางเดิมพันก่อนถึงจะดูวิดีโอได้ หลายคนที่เย่อหยิ่งหยิบอุปกรณ์สื่อสารออกมาแล้วโอนเงิน100,000ไปยังบัญชีเจ้าหน้าที่แม้ก่อนหน้านี้จะมีผู้คนโวยวายมากมายหากแต่พอถึงเวลาพนันจริงๆมันกลับมีแค่9คนเท่านั้น ไม่กี่คนเองหรอฉินเฟิงกวาดตามองคนจำนวนมากเกือบทั้งหมดหลบตาเขาส่งผลให้คนที่เข้าร่วมพนันเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี ต้องรู้นะว่าทั้ง9คนนี้เป็นกำลังเสริมจากใน500คนที่ถูกส่งมาจากฐาน สำหรับกำลังเสริมไม่ว่าพวกเขาจะสามารถช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกสำเร็จหรือไม่พวกเขาก็ยังได้รับเงินช่วยเหลือกว่า 10,000 เหรียญอยู่ดีแต่หากสำเร็จก็นำแต้มสังหารมาแลกรางวัลเพิ่มเติมได้แต่บันทึกการต่อสู้ของพวกเขากลับไม่ดีเท่าฉินเฟิงเลยพลอยทำให้ทั้งหมดรู้สึกแย่และเกิดความไม่ชอบใจขึ้น และยังมีบางคนที่เข้ามาวางเดิมพันเพราะคิดว่าฉินเฟิงเล่นไม่ซื่อแน่ๆไม่มีอีกแล้วหรือไง วิดีโอของฉันมีค่าแค่100,000 เหรียญเท่านั้นเองนะเนื่องจากมันเป็นการเดิมพันทั้งสองฝ่ายฉินเฟิงจึงโอนเงินของตัวเองกว่า 900,000 เหรียญให้แก่เจ้าหน้าที่ เมื่อเงินเดิมพันของทั้ง10คนได้ถูกวางลงเจ้าหน้าที่จึงส่งวิดีโอให้กับ9คนที่เหลือดู ทั้ง9คนตอนแรกก็ดูจะไม่ใส่ใจอะไรบางคนก็กดข้ามด้วยซ้ำแต่พอถึงช่วงกลางก็ต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่แรกอีกทีและเริ่มตรวจสอบมันอย่างจริงจัง ยิ่งนานสีหน้าของพวกเขาก็เริ่มหนักอึ้งต่อมาก็แสดงออกถึงความประหลาดใจสุดท้ายกลายเป็นตกตะลึง ความแข็งแกร่งของฉินเฟิงร้ายกาจกว่าที่พวกเขาคิดมากมายนัก มีอะไรจะแย้งอีกไหมฉินเฟิงมองหน้าคนทั้งเก้า คนเย่อหยิ่งที่ตะโกนเสียงดังสุดเริ่มมีสีหน้าแดงก่ำเขาเกิดความรู้สึกอับอายยิ่งผู้คนโดยรอบมองเขาใบหน้าของเขาก็ร้อนเผาตนคล้ายถูกฉินเฟิงตบฉาดอย่างแรงไม่อาจโต้แย้งได้ ในเมื่อยินดีเดิมพันก็ต้องยินดีน้อมรับความพ่ายแพ้ ชายคนนั้นกัดฟันกล่าวเหลียวหลังเร่งจากไป สีหน้าของอีก8คนเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวไม่แพ้กันพวกเขารู้สึกอึดอัดใจยิ่งเมื่อคิดว่าตนจะต้องเสียเงิน100,000ไปเปล่าๆก็ยิ่งรับไม่ได้ ถ้ายังมามัวยืนโง่อยู่ที่นี่ มิใช่ว่าเป็นการยิ่งสร้างความอัปยศให้แก่ตนเองหรอกหรือ ทันใดนั้นคนทั้งหมดก็เลือกเดินออกไป เอ้าเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเขาทั้งหมดถึงจากไปล่ะ นี่แกไม่ได้แอบดูวิดีโอหรอกหรอนั่นมันของจริงเจ้าหนุ่มนั่น มันฆ่าหนูยักษ์ย้ายกินพืชได้มากกว่า500ตัวจริงๆบ้าน่าเป็นไปได้ยังไงกัน ฝูงชนต่างมองฉินเฟิงด้วยความตกตะลึงในสายตา เจ้าหน้าที่ทำการโอน1.8 ล้านเหรียญกลับไปยังบัญชีของฉินเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้มมิสเตอร์ฉินต้องการให้ช่วยเหลืออะไรอีกหรือไม่สินสงครามที่คุณได้รับจะให้ช่วยดำเนินการแลกเปลี่ยนเลยหรือเปล่า จำนวนสัตว์ร้ายที่ถูกสังหารลงโดยฉินเฟิงจากในวิดีโอแน่นอนว่าย่อมสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นรางวัลได้เนื่องจากช่วงดังกล่าวค่อนข้างฉุกละหุกฉินเฟิงจึงไม่มีเวลาชำแหละพวกมันด้วยตัวเอง ผมต้องการแก่นพลังงานของนายพลสัตว์ร้ายช่วยแยกมันมาให้ด้วย ส่วนของที่เหลือทั้งหมดขอให้แลกเปลี่ยนเป็นเงิน อะแต่เนื้อนายพลสัตว์ร้ายรบกวนเก็บเอาไว้ด้วยนะครับ ผมอยากจะนำมันกลับไป รับทราบแล้วโปรดรอสักครู่ เจ้าหน้าที่เริ่มหันไปจัดการ ติดติดติดข้อความแจ้งเตือนปรากฏขึ้นในอุปกรณ์สื่อสารของฉินเฟิงอย่างรวดเร็วบนมันปรากฏถึงจำนวนเงินฝากกว่า6 73 ล้านเหรียญถูกส่งเข้ามาในบัญชีของเขา ใครมันจะไปคิดกันว่าคนที่เพิ่งปลุกพลังพิเศษมาได้เพียงครึ่งเดือนจะสามารถรับทรัพย์ได้มากมายถึงขนาดนี้ มิสเตอร์ฉินโปรดตามคนคนนี้ไปเขาจะพาคุณไปรับแก่นพลังงานกับเนื้อสัตว์ร้าย และทางกองทัพจะช่วยจัดส่งพวกมันไปยังสถานที่คุณต้องการเอง นี่นับว่าเป็นการปฏิบัติระดับ VIP ขอบคุณฉินเฟิงตอบรับน้ำใจเขา หลังจากที่ได้รับ9แก่นพลังงานแล้วทางกองทัพก็จัดการชำแหละเนื้อนายพลสัตว์ร้ายทั้ง9ซึ่งเนื้อเหล่านี้ฉินเฟิงไม่ได้มีความตั้งใจที่จะขายหากแต่เป็นการจัดส่งพวกมันไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า พาหนะได้ถูกจัดเตรียมทหารช่วยกันยกเนื้อขึ้นรถไปอย่างรวดเร็ว ช่อง Ma Fang Si ตอนที่ 28 ปฏิเสธนายพล แต่ในขณะนั้นเองรถคันหนึ่งก็แล่นมาจอดข้างๆตามด้วยคนอีกจำนวนหนึ่งเดินลงมาจากรถ ในกลุ่มนี้คนที่เดินนำหน้ามาเป็นชายชราที่บนหน้าอกมีสัญลักษณ์โลโก้ผู้ใช้พลังพิเศษเลเวล E ติดอยู่ ไม่เพียงเท่านั้นคนที่เดินตามมายังมีหลี่เหวินรวมอยู่ด้วยเช่นกัน สองตาของฉินเฟิงหรี่แคบลงเขาตระหนักได้ว่าอีกฝ่ายมุ่งเป้ามาที่ตน ฉินเฟิงฉันรอเธออยู่นานแล้วขอแนะนำให้รู้จักนะคนคนนี้คือผู้บัญชาการกองทหารรักษาการชุมชนทางตอนเหนือนายพลฮั่นเจียน ส่วนอีกคนเป็นผู้บัญชาการกองทหารเสือไฟนายพลหวังเฉิงลี่เหวินเอ่ยปาก ฉินเฟิงพอได้ยินคำของฝ่ายตรงข้ามก็กล่าวทักทายกับนายพลทั้งสอง สวัสดีครับ การแสดงออกของเขาไร้ซึ่งความตื่นเต้นใดๆนั่นเพราะในชีวิตก่อนหน้าฉินเฟิงเคยพบเจอกับระดับนายพลมามากมายจนเอียนแล้ว แม้ว่าในปัจจุบันจะมีการรวมกลุ่มที่เรียกกันว่าพันธมิตรมนุษย์ขึ้นก็ตามทีแต่เนื่องจากมีพื้นที่อาศัยไม่ติดต่อกัน ดังนั้นในแต่ละภาคส่วนจึงมีผู้นำและตำแหน่งนายพลเป็นของตัวเอง อย่างไรก็ตามยศนายพลจะมีความสัมพันธ์กับกองทัพ ตัวอย่างเช่นในสถานที่ชุมชนทางตอนเหนือจะมีอยู่ทั้งสิ้น3เหล่าทัพ หนึ่งคือกองทหารรักษาการทางตอนเหนือมีหน้าที่รับผิดชอบบ้านเกิดเมืองนอนอีกหนึ่งคือกองทหารเสือไฟมีหน้าที่ให้การสนับสนุนและลาดตระเวนรอบนอก สุดท้ายเป็นกองทหารทุ่งล่าที่เปรียบดั่งเป็นหัวมังกรของทั้งสอง กองทหารทุ่งล่าก็เปรียบดั่งชื่อของพวกเขามีหน้าที่เบิกทางพื้นที่ตกสำรวจและตำแหน่งที่อยู่ห่างไกลออกไปในหลายปีที่ผ่านมาทุกๆ ครั้งพวกเขาจะกลับมาพร้อมกับวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ทดลองจำนวนมากอย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกันก็เป็นหน่วยที่มีอัตราการตายสูงที่สุดเช่นเดียวกันในเกือบๆทุกภารกิจมีโอกาสตายมากถึง 30% นอกจากนี้ทั้ง3เหล่าทัพจะมีเลเวลสูงสุดอยู่ที่ E เท่านั้นผู้บัญชาการสูงสุดจึงเป็นนายพลระดับ E ด้วยเช่นกัน สำหรับฉินเฟิงผู้ซึ่งในชีวิตก่อนหน้าไปเหยียบถึงเลเวล A มาแล้วนายพลพวกนี้ก็แค่คนธรรมดาธรรมดาเท่านั้น หากในชีวิตก่อนหน้าฉินเฟิงปรารถนาที่จะเป็นนายพลเขาก็สามารถไปยังเมืองใหญ่และขอรับยศแต่งตั้งได้เลยโดยตรง เมื่อเผชิญกับทัศนคติเยือกเย็นของฉินเฟิงหวังเฉิงก็ยิ่งชื่นชมเขามากขึ้น เจ้าหนูเธอนี่มันไม่เลวเลยต้องการที่จะเข้าร่วมกับกองทหารเสือไฟของพวกเราไหม เฮ้ยมาเข้าร่วมกับกองทหารรักษาการของเราจะดีกว่า พวกเราน่ามีหน้าที่ในการปกป้องชุมชนฮั่นเจียนไม่น้อยหน้า เขาต้องการที่จะรับเอาฉินเฟิงมาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาตน แต่น่าเสียดายที่ฉินเฟิงไม่คิดจะอยู่ที่นี่ ขอบคุณสำหรับน้ำใจของท่านนายพลทั้งสอง แต่ผมไม่ได้คิดจะอยู่ที่นี่ สองนายพลไม่คาดคิดเลยว่าฉินเฟิงจะปฏิเสธอย่างกระทันหันในเวลานี้สีหน้าของพวกเขาเริ่มแสดงออกถึงความไม่พอใจ ต้องทราบนะว่าพวกเขามารอที่นี่โดยเฉพาะเพื่อแสดงออกถึงไมตรีที่ดีแก่ผู้ที่มีคุณสมบัติมากพอ นอกจากนี้พวกเขายังมาปรากฏกายขึ้นเพื่อออกมาแสดงตัวให้ผู้คนพบเห็นจะได้รู้สึกใกล้ชิดและชื่นชม แต่ใครจะรู้ว่าฉินเฟิงกลับไม่รักษาหน้าของพวกเขาซะงั้น ฉินเฟิงเธอลองคิดเรื่องนี้ดูดีๆอีกครั้งเธอโอกาสแบบนี้ไม่ง่ายที่จะได้รับท่านนายพลถึงกับมาชักชวนเธอเป็นการส่วนตัวเลยนะลีเหวินขยิบตาส่งสัญญาณให้ฉินเฟิง ฉินเฟิงคิดอยู่พักหนึ่งว่ามันต้องใช้เวลาสักพักเลยกว่าเขาจะเติบโตไปถึงเลเวล E ดังนั้นหากเขาล่วงเกิน2นายพลในเวลานี้ภายภาคหน้าตนคงจะลำบาก อย่างไรก็ตามเขาก็มีหนทางของตัวเอง อันที่จริงที่ผมปฏิเสธไป นั่นเพราะผมกำลังจะไปเข้าเรียนในสถาบันระดับสูงในเร็วๆนี้ ดังนั้นผมเลยไม่สามารถเข้าร่วมกับทางกองทัพได้โปรดช่วยรอผมอีกสัก3 ปี ด้วยเถอะ ฮั่นเจียนกับหวังเฉิงพอได้ฟังคำอธิบายของฉินเฟิงสีหน้าของพวกเขาก็ดูดีขึ้นมาก ฮั่นเจียนยิ้มบ่นอุบตาแก่เติ้งนี่มักจะเป็นที่ชื่นชอบของพวกเด็กๆเสมอเลยสินะฉันไม่รู้หรอกว่าเขามียาดีอะไร พวกเด็กๆถึงอยากไปสถาบันระดับสูงกันนัก ตาแก่เติ้งที่เขาพูดถึงคือผู้อำนวยการของสถาบันระดับสูงและเขาก็เป็นคนที่หนึ่งในคนที่มีเลเวล E เช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังมีสถานะที่สูงมากในชุมชนทางเหนือ ท้ายที่สุดแล้วประชาชนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยออกจากสถานที่ชุมชนทางเหนือ ดังนั้นในฐานะผู้อำนวยการของสถาบันระดับสูงเพียงแห่งเดียวชื่อเสียงของเขาจึงโด่งดังจนยากจะจินตนาการได้ พวกนักวิชาการมักจะมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเสมอๆฉินเฟิงมองไปยังความไม่พอใจที่ค่อยเลือนหายไปเขาจึงก้าวไปข้างหน้าเพื่อบอกลาขณะเดียวกันก็ลากเสี่ยวจิงเข้ามา นี่คือเพื่อนร่วมชั้นของผม ตอนนี้เธอสามารถปลุกพลังวรยุทธ์โบราณให้ตื่นขึ้นมาได้แล้ว หวังว่าพวกคุณจะให้เธอเข้าร่วมกับทางกองทัพ นั่นแน่นอนอยู่แล้วสาวน้อย เธออยากจะเข้าร่วมกับเหล่าไหนล่ะ เสี่ยวจิงมองฉินเฟิงด้วยความสำนึกคุณอย่างสุดซึ้งก่อนจะหันไปมองหลี่เหวินและกล่าว หนูอยากเข้าร่วมกองทหารรักษาการ ตกลงไม่มีปัญหาพวกเรารับเธอฮั่นเจียนพยักหน้าส่วนหวังเฉิงก็ไม่คิดแย่งชิงเพราะท้ายที่สุดแล้วเขาไม่เห็นถึงความแข็งแกร่งของเสี่ยวจิงแต่อย่างใดตนเลยไม่มีความสนใจต่อทหารหญิงคนนี้ ทว่าในอีกไม่กี่ปีต่อมาเขาจะต้องเกิดความรู้สึกเสียใจกับความใจกว้างของตัวเองในครั้งนี้ รบกวนช่วยขับรถไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วย มิสเตอร์ชินนี่อย่าบอกนะว่าคุณตั้งใจจะส่งเนื้อพวกนี้ไปให้พวกเด็กกำพร้ากินคนขับรู้สึกประหลาดใจ ใช่แล้ว มิสเตอร์ฉินคุณนี่เป็นคนดีจริงๆผมเองก็เป็นเด็กกำพร้า ดังนั้นนี่ก็เหมือนกับเป็นการตอบแทนสถานที่พักอาศัย ฉินเฟิงไม่อาจรับคำชมสองคำคนดีได้เลยจริงๆเพราะก่อนหน้าที่จะเข้าร่วมการสังหารสัตว์ร้ายเขาก็เพิ่งสังหารมนุษย์ไปถึง4คน ฝนที่ตกหนักในวันนี้เริ่มซาลงไปเยอะนี่คือช่วงเวลาเย็นท้องฟ้าคล้ายถูกชำระล้างแม้จะมีแสงอาทิตย์ส่องแต่มันก็ไม่ร้อนแล้ว อากาศชื้นๆปลอดโปร่งสดชื่นแสงอาทิตย์ก็ทอความอบอุ่นแม้แต่สถานเลี้ยงเด็กอันแออัดก็ยังมีแสงแดดส่องมาถึง เด็กๆกำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานเมื่อเห็นว่ามีรถทหารขับเข้ามาใกล้ พวกเขาก็เริ่มชะเง้อมองด้วยสายตาไร้เดียงสา มาเถอะมิสเตอร์ฉินผมจะช่วยคุณขนของเองคนขับพูดอย่างกระตือรือร้น ขอบคุณมากครับ ด้วยความยินดีคุณอย่าสุภาพไปเลย ตัวของหนูยักษ์ย้ายกินพืชระดับนายพลนั้นมีขนาดไม่เล็กแม้จะชำแหละพวกเล็บฟันกระดูก ขนไปแล้วก็ตามหากแต่เนื้อของมันก็ยังมีขนาดไม่ได้ไปกว่าหมูที่โตเต็มวัยเลย ทว่าเมื่อมันอยู่ในมือของฉินเฟิงกับทหารที่ขับรถมาส่งแล้วชิ้นเนื้อที่สมควรจะหนักอึ้งกลับหนักเพียงนิดหน่อยเท่านั้น เอาล่ะมิสเตอร์ฉินผมคงต้องขอตัวก่อน ขอบคุณและขอโทษที่รบกวนคุณนะ เมื่อเด็กน้อยเห็นรถขับจากไปพวกเขาก็เริ่มเข้ามามุงดู พี่ชายพี่เป็นคนเอาของพวกนี้มาให้เรางั้นหรอ พี่ชายมีอะไรอยู่ข้างในนั้นหรอ พี่ชายใช่ของกินหรือเปล่า พวกเรากินมันได้ไหม เด็กๆไร้เดียงสาเกินไปพวกเขามองมันอย่างอยากรู้อยากเห็นแต่เนื่องจากได้รับการสั่งสอนที่ดีพวกเขาจึงไม่คิดเข้าไปรื้อค้นใดๆทว่าก็ยังไม่อาจระงับความรู้สึกหิวโหยได้อยู่ดี เดี๋ยวพวกเธอก็จะรู้เองว่าในถุงนี้คืออะไรในตอนกลางคืนอ้อแล้วก็อย่าเข้ามาใกล้ฉันด้วย ตอนนี้ฉันสกปรกมากเลย เขาเพิ่งกลับมาจากแนวหน้าแม้ฉินเฟิงจะสวมใส่ชุดต่อสู้ที3แต่หัวของเขาก็ชุ่มไปด้วยน้ำฝนตามร่างกายของเขาก็สกปรกไปหมด ฉินเฟิงคว้าถุง9ใบจากนั้นก็ใช้ความพยายามเล็กน้อยลากพวกมันเข้าไปในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าลงทะเบียนนิดหน่อย ก็ตรงเข้าไปในคลังสินค้าแช่แข็ง ผู้อำนวยการไม่ได้อยู่ที่นี่ในวันนี้ดังนั้นฉินเฟิงจึงทิ้งพวกมันไว้โดยไม่บอกเขา ไม่นานหลินเต๋อหลงก็กลับมาหลังจากที่ฉินเฟิงจากไป เขาถอนหายใจยาวและมองไปยังอาคารที่ทรุดโทรมบังเกิดความเศร้าอย่างไม่อาจอธิบายได้ เด็กกำพร้ากลุ่มเก่าได้ออกไปแล้วและตอนนี้กลุ่มใหม่ก็ได้มาถึงกองทุนสงเคราะห์จากทางรัฐสามารถช่วยรับประกันได้ว่าเด็กกำพร้าเหล่านี้จะไม่อดตายเท่านั้นแต่หากกล่าวถึงในเรื่องของโภชนาการที่ครบถ้วนมันเป็นไปไม่ได้ ผู้อำนวยการมีเนื้อด้วยล่ะมีคนเอาเนื้อมาให้หนึ่งในอาจารย์กล่าวด้วยความตื่นเต้น พอได้ยินหัวใจของหลินเต๋อหลงก็สั่นสถานสติของเขากลายเป็นแจ่มใส มีคนมาบริจาคเสบียงอย่างนั้นหรอแถมยังเป็นเนื้อสัตว์ด้วยเขาบริจาคให้เท่าไหร่กัน อาจารย์รีบตอบ 1,000 จิน ปากของหลินเต๋อหลงราวกับอมระขมเขาแทบจะหุบยิ้มเอาไว้ไม่ได้ ยอดยอดไปเลย ขอบคุณสวรรค์ที่ยังมีคนใจดีอยู่เราจะต้องรีบไปขอบคุณเขาซะแล้วและบันทึกชื่อของเขาเอาไว้ด้วยเมื่อใดที่สถานเด็กกำพร้าความเป็นอยู่ดีขึ้น จะได้ตอบแทนน้ำใจของเขา ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Ma Fang Si นะคะ